สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ HydroVoltage Learning Center Episode ที่ 3 แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของเด็กน้อยสกายเลอร์ ซึ่งเป็นลูกสาวของ Dr. Michael ทำไมเราจึงต้องมาพูดถึงเรื่องราวของเด็กน้อยคนนี้ ก็เพราะว่าสกายล่าเป็นโรคที่หายากชนิดหนึ่ง ซึ่งไม่น่าที่จะมีชีวิตรอดมาได้ แต่เพราะคุณพ่อของเธอซึ่งก็คือ Dr. Michael ทำทุกวิถีทางที่จะช่วยลูกน้อยของเขาให้ได้ ซึ่งน้ำคังเก้นก็เป็นตัวช่วยสำคัญในการช่วยชีวิตลูกน้อยของเขา ต่อไปนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่ Dr. Michael ได้เผยแพร่ใน YouTube นะคะ ซึ่งเราก็จะนำมาแปลเป็นภาษาไทยให้ ในวิดีโอของ Dr. Michael เขาตั้งชื่อน้ำนี้ว่า Sky Water Sky ก็มาจากชื่อลูกสาวของเขาก็คือ Skyla ทีนี้เรามาดูก่อนว่า Dr. Michael นี่คือใคร Dr. Michael นะคะสำเร็จการศึกษาเป็น chiropractor ในเดือนกันยายน พ.ศ. 2539 เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านของการบำบัดแบบแพทย์ทางเลือกนะคะ แล้วก็การตอบสนองแบบ biofeedback แล้วก็ functional medicine Dr. Michael และภรรยานะคะ ก็ยังได้พัฒนาโปรโตคอลบางอย่างที่เรียกว่า emotional recalibration นะคะ ซึ่งเป็นโปรโตคอลสำหรับการบำบัด แล้วก็ให้คำปรึกษาคู่รักที่มีปัญหา Dr. Michael ยังให้การบริการประเมินคุณค่าทางโภชนาการด้วยคอมพิวเตอร์ และเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านต่อมไรท่อและการล้างพิษทั้งร่างกาย แนวทางการรักษาของ Dr. Michael ก็เป็นการรักษาทางร่างกายโดยรวม ไม่ใช่แค่รักษาอวัยวะใดอวัยวะหนึ่ง แต่ว่าในวันที่ 28 พฤษภา พ.ศ. 2552 นะคะ ก็ Dr. Michael ก็ต้องไปที่โรงพยาบาล School of Hard Knocks นะคะ เพราะว่าสกายเลอร์ลูกสาวของเขานะคะ เกิดมาพร้อมกับโรคผนังหน้าท้องมีช่องโหว่นะคะ แล้วก็กลุ่มอาการลำไส้สั้น ซึ่งทำให้ร่างกายของเด็กน้อยเนี่ยอ่อนแอมาก อวัยวะที่อยู่ภายในช่องท้องเนี่ยมันออกมาอยู่ข้างนอกทั้งหมดเลย ในวันที่เธอเกิดเนี่ยกระเพาะอาหาร ตับ ตับอ่อน ม้าม ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ กระเพาะปัสสาวะ แล้วก็รังไข่ด้านขวาเนี่ยมันออกมาอยู่ด้านนอกทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงที่สุดก็คือภาวะขาดน้ำเฉียบพลัน แพทย์เนี่ยนะคะต้องเก็บอวัยวะทั้งหมดเนี่ยยัดกลับเข้าไปในช่องท้องของเธอนะคะ แล้วก็ สิ่งที่เหลืออยู่ก็อยู่ในทิวที่เราเห็นเนี่ยค่ะ ตามรูปเลยนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ลำไส้ของเด็กทารกเนี่ยจะมีขนาดเล็กมาก อาจจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณเท่าดินสอนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันบวมมาก เพราะว่ามันเกิดการอักเสบ นะคะ แล้วก็คุณจะเห็นว่ามันมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณนิ้วหนึ่งเลยนะคะ เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นกับสกายล่านะคะ Dr Michael และภรรยาก็ รู้สึกเสียใจอย่างมาก และแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เขาก็ได้แต่อธิษฐานให้สกายล่านะคะ อดทนเอาไว้ แล้วก็นี่ก็เป็นภาพของ หนูน้อยสกายล่านะคะ เอามือจับยึดนิ้วของคุณพ่อไว้นะคะ นิ้วนี้ก็เล็กนิดเดียวเองนะคะ เมื่อถึงจุดนั้นแล้วเนี่ย Dr Michael ก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อจะช่วยให้ลูกสาวของเขาเนี่ยให้หายให้ได้ และเมื่อคุณคิดว่าสิ่งต่างๆคงไม่เลวร้ายลงไปกว่านี้แล้วก็ปรากฏว่า มันมี สิ่งที่แย่ยิ่งกว่าเดิมอีก นะคะ จากภาพนี้คุณก็จะเห็นว่าลำไส้มันแตกออกนะคะ ทำให้มีการปนเปื้อนเนี่ยอุจจาระนะคะเนี่ยค่ะ อุจจาระมันปนเปื้อนออกมาอยู่ในช่องท้อง ก็เลยทำให้เกิดการติดเชื้อแทบจะทุกชนิดเลย คุณจะเห็นว่าท้องของหนูน้อยสกายล่าเห็นไหมคะ บวมเต่งขนาดนี้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้อุปกรณ์ ตามตัวของสกายล่าเนี่ยก็มีอุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยติดอยู่เต็มไปหมดเลยสกายล่าต้องเข้ารับการผ่าตัดเปิดลำไส้ทางหน้าท้องนะคะ ถึง2ครั้ง แล้วก็ต้องอยู่ในโรงพยาบาลเป็นเวลาถึง1ปีครึ่ง นะคะ จากนั้น เมื่อสกายล่ากลับบ้านได้นะคะ เธอก็ต้องให้อาหารทางช่องให้อาหาร นะคะ นะคะ จะเห็นตรงท้องของสกายล่าเห็นไหมคะ ปุ่มอันนี้เป็นปุ่มที่เอาไว้ฉีด ให้อาหารนะคะ มันเหมือนเป็นปุ่มรูปมิกกี้เมาส์นะคะ มันก็เลยมีลูกสาวอีกคนหนึ่งของ Dr. Michael อ่ะ ก็มาถามพ่อว่าพ่ออันนี้เป็นของที่ระลึกจากดิสนีย์หรือเปล่านะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ของที่ระลึกจากดิสนีย์แน่นอน มันคือช่องที่ต้องใช้ฉีดอาหารเข้าไปในท้องของสกายล่านะคะสกายล่าต้องได้รับการดูแลสุขภาพอยู่ที่บ้าน สัปดาห์ละเป็นเวลาเป็นร้อยชั่วโมงเลยนะคะ นี่ก็คือหนูน้อยสกายล่านะคะ เธอก็ดูเหมือนนางฟ้าตัวเล็กๆนะคะ มีดวงตาสีฟ้าที่สดใสนะคะ แต่ว่าต่อมานะคะ สกายล่าก็ เกิดอาการขาดน้ำเฉียบพลันนะคะ ระบบต่างๆของร่างกายเนี่ยก็ค่อยๆที่จะ shutdown ลงไปนะคะ อันนี้เป็นรูปของหนูน้อยสกายล่านะคะ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาหลังจากที่มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ และพอตอนที่จะออกจากโรงพยาบาลเนี่ย แพทย์ก็บอกว่า ต้องให้ Dr. Michael เนี่ยเช็คหนูน้อยสกาล่าทุกๆ 2-3 ชั่วโมงว่าเธอจะมีน้ำหนักลดหรือเปล่า ถ้าเธอเริ่มมีน้ำหนักลดเนี่ยให้รีบขับรถตรงไปที่โรงพยาบาลเลย ไม่ต้องรอให้หน่วยฉุกเฉินการแพทย์ไปถึงนะคะ เพราะว่าพวกหน่วยแพทย์ฉุกเฉินน่ะเขาไม่รู้ว่าจะให้ IV เข้าไปในตัวเธอได้อย่างไรนะคะ ให้รีบขับรถตรงมาที่โรงพยาบาลเลย หรือว่าอาจจะโทร911นะคะ ให้ตำรวจช่วยนำทางนะคะ และนั่นเองก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ เมื่อ Dr. Michael เนี่ยขับรถพาสกายล่ามาถึงโรงพยาบาลนะคะ ก็เห็นแพทย์ห้องฉุกเฉินเนี่ยรีบวิ่งมารับสกายล่าแล้วก็พาเธอออกจากรถไปนะคะ ซึ่งตอนนั้นเอง Dr. Michael ก็คิดแล้วล่ะว่านั่นเป็นสัญญาณที่ไม่ดีแน่ๆเลย เพราะว่า นั่นเป็นวิธีการที่พวกเขาเนี่ยจัดอันดับนะคะ จัดอันดับอัตราการเสียชีวิต แล้วก็คนที่มีบาดแผลรุนแรงเนี่ยถึงจะเข้าห้องฉุกเฉินได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยู่ๆมาโรงพยาบาลแล้วมีแพทย์ประจำห้องฉุกเฉินเนี่ยวิ่งมาพาลูกของคุณออกจากที่รถวันนั้นต้องเป็นวันที่แย่แน่นอนเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ Dr. Michael เนี่ยก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำไปโดยปริยายนะคะ เพราะว่าสกายล่าเนี่ยเขามักจะมีอาการขาดน้ำเฉียบพลันบ่อยๆนะคะ เขาก็เลย Dr. Michael เนี่ยได้ทำการทดลองใช้น้ำจากเครื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ เครื่อง water ionizer เครื่องทำน้ำอัลคาไลน์หรือว่าน้ำด่างนะคะ Dr. Michael เองเนี่ยใช้เครื่องทำน้ำมามากกว่า 8 เครื่องยี่ห้อต่างๆกันนะคะ แต่ว่า ก็ไม่ได้ช่วยปัญหาของสกายล่าเลยกลับกลายเป็นว่ามีปัญหาต่างๆตามมามากขึ้นมากมายนะคะทำให้ตอนนั้นเองเนี่ย Dr. Michael เองเนี่ยเขาก็ ต่อต้านนะคะการใช้น้ำอัลคาไลน์หรือว่าน้ำด่างมาจนทุกวันนี้นะคะ แต่น้ำที่ Dr. Michael ใช้มาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยไม่ใช้น้ำด่างนะคะ แต่ว่าเรียกว่าน้ำ Electrolyte Reduced Water นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงน้ำชนิดนี้นะคะในเวลาต่อไปนะคะ คราวนี้เรามาพูดถึงช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับ Dr. Michael นะคะในการดูแลสกายล่านะคะ เนื่องจากว่าสกายล่าเนี่ยต้องให้อาหารทางท่อตลอด 24 ชั่วโมงเลย 7 วันต่อสัปดาห์เลยนะคะ แล้วก็เธอก็จะมีอุจจาระเหลวไหลออกอยู่ตลอดเวลาค่ะ ทุกเช้านี่เป็นฝันร้ายเลยนะคะ คือถ้าเกิดว่า Dr. Michael เนี่ยทำความสะอาดไม่ทันก็อุจจาระเหลวนั่นก็กระจายไปทั่วเตียงผ้าห่ม ตุ๊กตาขนสัตว์นะคะ จริงๆแล้วเขามีพลาสติกรองอยู่ใต้เปลค่ะ เพื่อจะได้ไม่เปื้อนพรมนะคะ ซึ่งในระหว่างนี้เองหนูน้อยสกายล่าเนี่ยก็ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างหนักเลย ท้องก็มีแก๊สเยอะนะคะ เป็นตะคริว มีผื่นผ้าอ้อมที่แบบเป็นเยอะมากค่ะ มีลักษณะเป็นแบบน้ำแฉะๆนะคะ ซึ่ง Dr Michael เองตอนนั้นเขาบอกว่าเขาแย่มาก คือไปไหนก็ไม่ได้นะคะ แล้วก็ห้ามจิตตกด้วย ต้องคอยให้กำลังใจตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่มีใครคอยช่วยเลยนอกจากพยาบาลนะคะ ดังนั้นตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตของเขาแล้วนะคะ หลังจากนั้นมันก็มีเอมมี่ค่ะ คุณเอมมี่นะคะ ก็มาพร้อมกับเครื่อง SD 501 นะคะ คือคุณเอมี่เนี่ยเขาก็มาที่สำนักงานของ Dr. Michael คือ Dr. Michael เขาเป็นแพทย์นะคะ แล้วคุณเอมี่ก็มาหาในวันที่ 12 ตุลาคมนะคะ แล้วก็บอกให้ Dr. Michael เนี่ยลองน้ำคังเก้น เอมี่ก็บอกว่าลองดูสิ เนี่ยน้ำคังเก้นน่ะต่างจากน้ำอื่นๆนะ Dr. Michael ก็บอกว่าเขาใช้ water ionizer เนี่ยมาแล้วมากมายหลายยี่ห้อ และเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำด้วยนะคะ หลังจากนั้น Dr. Michael กับเอมี่ก็ทะเลาะถกเถียงกันไปมาเรื่องน้ำอยู่สักพักหนึ่งนะคะ แล้ว Dr. Michael เนี่ยก็ได้รับโทรศัพท์นะคะจากหมอนะคะ หมอก็บอกข่าวร้ายเกี่ยวกับสกายล่าก็คือว่าบอกผลการทดสอบว่าสกายล่าเนี่ยไม่โตล้มเหลวในการเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็เป็นโรคโลหิตจางด้วย แล้วก็มีเลือดปนในอุจจาระ การเผาผลาญไขมันและโปรตีนก็ไม่ดีนะคะ คือเอมี่เองก็ได้ยินนะคะ ก็เลยพูดกับ Dr. Michael ว่า Dr. Michael คุณน่ะไม่จำเป็นต้องให้สกายล่าต้องมาทนทุกข์เพราะความดื้อของคุณที่จะไม่ยอมทดลองน้ำนะ ฉันให้คุณลองน้ำฟรีๆนะ Dr. Michael ก็คิดว่า เอ๊ะ นี่มันไม่ใช่สิ่งที่จะพูดกับพ่อแม่ที่พยายามอย่างหนักอย่างที่เขาทำเลยนะ เขาผ่านทุกอย่างมาแล้วกับน้ำเนี่ยสารพัดชนิดนะคะ ซึ่ง Dr. Michael ตอนนั้นเขารู้สึกว่าเขาเหมือนโดนดูถูก แต่เขาก็นิ่งไว้นะคะ แล้วก็ฟังเสียงเล็กๆในหัวตัวเองว่าลองฟังเอมี่ดูสินะคะ หลังจากนั้น Dr. Michael ก็เลยนั่งลงนะคะ แต่เขาก็คิดในใจแหละค่ะว่าเขาจะไม่อยากเถียงกับเอมี่ละนะคะ เขาก็เลยบอกเอมี่ไปว่าผมไม่อยากเถียงกับคุณละอ่ะเอาน้ำมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาไปให้สกายล่ากินเองนะคะ แล้วก็ผมจะลองน้ำ30 วันนะ แต่เขาก็นึกในใจว่าเดี๋ยวเธอจะพิสูจน์ให้เอมี่ดูว่าน้ำคังเก้นน่ะไม่ได้ผลหรอกนะคะ แล้วก็ในตอนเย็นวันนั้นนั่นเองนะคะ Dr. Michael ก็เอาน้ำคังเก้นกลับบ้านไป แล้วก็บอกกับภรรยาว่านี่น้ำจากเอมี่นะมาให้สกายล่านะคะ ให้สกายล่าลองดู แล้วก็บอกกับภรรยาว่า คือเราคงไม่รู้จะทำอะไรได้อีกแล้วแหละ เพราะว่าเราก็ทำมาทุกอย่างแล้ว งั้นก็ลองน้ำนี้ดูเถอะนะ นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เพียงเวลาแค่ 4 วันเองนะคะ คือเอมี่เนี่ยเอาน้ำมาให้ในวันพฤหัสใช่ไหมคะ แล้วก็บอกกับ Dr. Michael ว่าประจุลบของน้ำคังเก้นน่ะ มันจะอยู่ได้แค่ 3-4 วันนะ ต้องรีบๆดื่มนะคะ เสร็จแล้วในวันจันทร์ก็คือ 4 วันหลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่ได้ดื่มน้ำคังเก้นนะคะ อาการของสกายล่าก็หายไปถึง 80% เลยนะคะ หน้าท้องของสกายล่าที่แบบบวมแข็งเต่งๆนั่นน่ะ ก็นิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็กลิ่นอุจจาระที่เหม็นคลุ้งก็จะเริ่มหายไปนะคะ อาการตะคริวแล้วก็เสียงในลำไส้เนี่ยก็หายไปนะคะ พอวันที่ 10 ในขณะที่ Dr. Michael อะค่ะกำลังโกนหนวดอยู่นะคะ ก็ได้ยินเสียงร้องของสกายล่านะคะ ร้องลั่นเลยว่ามีงูอยู่ในห้องน้ำนะคะ Dr. Michael ก็รีบวิ่งไป ปรากฏว่าเป็นอะไรรู้ไหมคะ เป็นอุจจาระของสกายล่าเองนะคะ ก็คือว่าเธอเนี่ยได้ถ่ายอุจจาระเป็นก้อนเป็นครั้งแรก เธอก็เลยนึกว่ามีงูคลานออกมาจากท้องของเธอ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นถ่ายเละๆเหลวๆใช่ไหมคะ พอนี้มันเป็นก้อนเธอก็เลยนึกว่างู เพราะเธอไม่เคยเห็นนะคะ หลังจากนั้น 6 เดือนนะคะ ก็สามารถถอดท่อให้อาหารออกจากท้องของเธอได้นะคะ ซึ่ง Dr. Michael เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์เลยนะคะ ทีนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่อง Electrolyte Reduced Water เนี่ยนะคะ มันแตกต่างกันยังไงนะคะ คือน้ำที่ผลิตจากเครื่อง SD 501เนี่ยนะคะ หรือที่เราเรียกว่าน้ำคังเก้นเนี่ยนะคะ เป็นน้ำเกรดทางการแพทย์นะคะ มีภาษาทางการแพทย์เรียกว่า Electrolyte Reduced Water นะคะ แต่ว่าน้ำคังเก้นเองก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่รักษาโรคนะคะ คือสิ่งที่ช่วยสกายล่าเนี่ยมีตั้งหลายปัจจัยนะคะ แต่ว่าน้ำคังเก้นเนี่ย เป็นปัจจัยที่ให้ผลถึง 72% นะคะ คือ Dr. Michael เขาบอกว่าถ้าสกายล่าเนี่ยไม่ได้ดื่มน้ำคังเก้นสดๆเนี่ย อุจจาระของเธอก็จะกลายเป็นเหลวๆอีกเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าสกายล่าเนี่ยเธอถูก ตัดลำไส้ออกไปประมาณ 17 เซนติเมตรนะคะ ทำให้การทำงานของลำไส้เนี่ยไม่ค่อยดีนะคะ แต่เพียงแค่ได้ดื่มน้ำ Electrolyte Reduced Water เนี่ยก็ส่งผลถึง 72% กับร่างกายคุณแล้วนะคะ จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมสารอาหาร ล้างพิษนะคะ ให้พลังงานแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพได้นะคะ โดยที่ Electrolyte Reduced Water เนี่ยมีโมเลกุลของไฮโดรเจนละลายอยู่สูงมาก มีไฮดรอกไซด์ไอออนนะคะ ซึ่งทำให้น้ำเนี่ย pH เป็นด่าง แล้วก็มี ORP Oxidation Reduction Potential นะคะ เป็นลบสูง ซึ่งอันนี้จะช่วยในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระ ต้านโรคต้านการอักเสบนะคะ Dr. Michael เขากล่าวว่าเขาได้ทดสอบเครื่องมามากมายแล้ว SD 501เนี่ยเป็นเครื่องที่ดีที่สุดสำหรับเขานะคะ ซึ่งเครื่องนี้มันอาจจะช่วยชีวิตคุณได้เหมือนที่ช่วยสกายล่า แต่ถ้าคุณไม่ตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีต่อสุขภาพ สิ่งที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ความพยายามอื่นๆของคุณก็อาจจะไม่เป็นผลก็ได้นะคะ คือ Dr. Michael เขาย้ำว่าน้ำคังเก้นน่ะไม่ได้ไปรักษาคุณนะ แต่ว่ามันจะไปปรับสภาวะต่างๆของร่างกายให้เหมาะสมนะคะ แล้วหลังจากนั้นร่างกายก็จะสามารถรักษาตัวเองได้ค่ะ นะคะ ภายใน 6 เดือนนะคะ นี่คือสกายล่านะคะ เป็นนักบัลเล่ตัวน้อยนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเมื่อ 6 เดือนก่อนเนี่ย เธอยังต้องให้อาหารทางท่ออยู่เลยนะคะ แล้วก็นี่ก็คือสกายล่านะคะกำลังปีนหน้าผาอยู่นะคะ เธออายุ 5 ขวบนะคะ ซึ่งตอนนี้ไม่มีสิ่งใดที่จะรั้งเด็กน้อยคนนี้ไว้ได้อีกแล้วนะคะสกายล่าเนี่ยเป็นเด็กที่ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสกายล่าในทุกวันนี้นะคะ แล้วทำไมต้องเป็นน้ำนะคะ คือความแตกต่างของคนที่มีสุขภาพดีกับคนป่วยเนี่ยนะคะ ปกติคนเราเนี่ยจะมีแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกประกอบด้วยพวกกล้ามเนื้อเอ็นกระดูกอวัยวะเนื้อเยื่อแร่ธาตุนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยประกอบเป็น 28% ของคนนะคะ ส่วนอีก 72% เนี่ยก็คือน้ำนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ Dr. Michael ค้นพบก็คือว่าไม่ใช่น้ำทุกอย่างมันจะเหมือนกันนะคะ เพราะว่า Dr. Michael เองเนี่ยลองใช้มาหมดแล้ว ทั้งน้ำกลั่น น้ำ reverse osmosis หรือว่าน้ำ RO ซึ่งก็คือน้ำบรรจุขวดที่ขายกันทั่วไปในท้องตลาดนั่นเองนะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำกรองน้ำอัลคาไลน์หรือว่าน้ำด่างก็ลองใช้มาแล้วนะคะ น้ำ ionize นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ คือน้ำที่เรียกว่า electrolyzed reduced water นะคะ ซึ่งคุณสามารถหาข้อมูลเกี่ยวกับน้ำชนิดนี้เนี่ยได้ในเว็บไซต์นะคะ pubmed.gov นะคะ pubmed แล้วก็ .gov นะคะ pubmed.gov นะคะ อย่าไป Google หานะคะ เพราะว่าถ้าไป Google เนี่ยมันไม่ได้เป็นข้อมูลทางวิชาการนะคะ คือบางทีมันก็เป็นข้อมูลความคิดเห็นหรืออะไรมากมายนะคะ ถ้าคุณจะค้นหาข้อมูลคุณไปหาใน pubmed.gov เลยนะคะ แล้วก็คุณจะทึ่งเลยค่ะกับงานวิจัยที่แบบมีเยอะมากนะคะ เกี่ยวกับ Electrolyzed Reduced Water เนี่ยนะคะ ซึ่ง Electrolyte Reduced Water เนี่ยแตกต่างจากน้ำด่างหรือน้ำอัลคาไลน์ที่เราเข้าใจกันที่เรียกว่าน้ำด่างน้ำด่างที่มีขายทั้งเป็นน้ำด่างบรรจุขวดแล้วก็เครื่องทำน้ำด่างเนี่ยนะคะมันแตกต่างกับน้ำ Electrolyte Reduced Water นะคะคนละเรื่องกันเลยนะคะเพราะว่า Electrolyte Reduced Water เนี่ยผลิตโดยขบวนการ Electrolysis นะคะก็คือน้ำเนี่ยจะได้รับกระแสไฟฟ้าทำให้โมเลกุลของน้ำเนี่ยแยกออกจากกันนะคะเพราะฉะนั้นภายในเครื่องคังเก้นเนี่ยเราจะมีแผ่น plate นะคะเป็นขั้วอิเล็กโทรดนะคะที่เป็นตัวนำกระแสไฟฟ้าให้กับน้ำนะคะพอน้ำเนี่ยได้รับไฟฟ้าก็จะแยกโมเลกุลออกจากกันนะคะก็จะได้เป็นไฮโดรเจนโมเลกุลนะคะแล้วก็ได้เป็นไฮดรอกซิลไอออนแล้วก็มี ORP ลบที่สูงมากนะคะซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะมีผลนำไปสู่การดูดซึมเข้าเซลล์ที่เหนือกว่าน้ำชนิดอื่นๆนะคะซึ่งตรงการดูดซึมเข้าเซลล์เนี่ยจะสำคัญมากเลยนะคะโดยเฉพาะสำหรับพวกนักกีฬาหรือผู้ที่ใส่ใจในสุขภาพแล้วก็ผู้ป่วยนะคะ ทีนี้น้ำอัลคาไลน์หรือน้ำด่างทั่วไปเนี่ยมันไม่ใช่น้ำ electrolyte reduced water นะคะ แล้วก็ น้ำ electrolyte water เนี่ยมันจะมี pH เป็นด่างเสมอเลยนะคะเพราะว่ามันมีไฮดรอกไซด์ไอออนหรือว่า OH ลบนะคะ นะคะแล้วก็ น้ำที่เป็นด่างที่ขายในท้องตลาดเนี่ยมันเป็นด่างอยู่นานนะคะจะตั้งไว้ในขวดเป็นปีเป็นหลายปีมันก็เป็นด่างเพราะว่ามันเป็นด่างจากเกลือแร่หรือสิ่งที่เติมเข้าไปในน้ำนะคะแต่สำหรับน้ำคังเก้นหรือ electrolyte reduced water เนี่ยค่าความเป็นด่างมันเกิดจากไฮดรอกซิลไอออนหรือว่า OH ลบซึ่งตัวไอออนตัวนี้เมื่อตั้งทิ้งไว้มันก็จะค่อยๆสลายไปนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งน้ำคังเก้นเอาไว้นานๆหน่อยสักถ้าเลย7วันไปแล้วเนี่ยไฮดรอกซิลไอออนมันหายไปหมดแล้วค่ะมันก็อาจจะกลายเป็นแค่น้ำ pH กลางๆก็คือ pH 7นะคะ ทีนี้พอ Dr. Michael เนี่ย ใช้น้ำคังเก้นกับสกายล่าแล้วได้ผลดีนะคะเขาก็เลยมาให้ลูกๆคนอื่นๆเนี่ยได้ดื่มด้วยนะคะแจ็คกี้ลูกสาวคนโตของเขานะคะมีอาการปวดหัวจากภาวะขาดน้ำนะคะแต่ก็หายขาดไปเลยหลังจากดื่มน้ำคังเก้นก็ไม่เป็นอีกเลยนะคะคอนเนอร์นะคะลูกชายคนต่อมาคนนี้นี่เป็นนักยิมนาสติกค่ะฝึกยิมนาสติกอย่างหนัก4วันต่อสัปดาห์วันละ4ชั่วโมงนะคะแต่เด็กก็ไม่มีการสะสมของกรดแลคติกเลยนะคะไม่มีอาการปวดแทบจะไม่มีการปวดเลยนะคะ แล้วก็น้ำคังเก้นเองเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่เล็กซี่ลูกสาวคนที่3แล้วก็สกายล่าดื่มนะคะในรอบ5ปีเด็ก2คนนี้ไม่ได้ดื่มน้ำชนิดอื่นเลยดื่มแต่น้ำคังเก้นนะคะแล้วก็อันนี้เป็นลูกสาวคนโตของ Dr. Michael นะคะชื่อแจ็คกี้นะคะตอนที่เธออายุ16ปีเนี่ยเธอได้เข้าแข่งขันในการคัดเลือกเป็นผู้รักษาประตู ของทีมฟุตบอลมหาวิทยาลัยนะคะ เธอเป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมมาก แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่อายุน้อยที่สุดที่ได้รับการฝึกฝนเพื่อเข้าร่วมโอลิมปิกทีมนะคะ ตั้งแต่ตอนที่เธออายุ 10 ปี แต่ว่า ก็น่าเสียดายที่เธอต้องลาออกเนื่องจากว่าตารางเวลาที่ขัดแย้งกับการที่ต้องมาดูแลน้องนะคะสกายล่าค่ะ ต่อคนต่อไปก็ คอนเนอร์นะคะ อันนี้ลูกชายนะคะ เพิ่งได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในการแข่งขันยิมนาสติกในรัฐจอร์เจียนะคะ เขากำลังจะเข้าแข่งขันในเวสต์ปาล์มบีชฟลอริดานะคะ เขาเป็นเด็กที่ยอดเยี่ยมมาก แล้วก็ที่ยืนอยู่ข้างๆคอนเนอร์ก็คือเล็กซี่นะคะ เล็กซี่ก็ชอบที่จะถ่ายรูปนะคะ เล็กซี่ชอบเต้นนะคะ เธอเป็นคนพิเศษมากเต็มไปด้วยพลัง แล้วก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างอย่างเต็มที่นะคะนี่ก็สกายล่านะคะ สกายล่าก็ Dr. Michael นะคะ ก็ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับสกายล่าแล้วว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อจะช่วยชีวิตสกายล่าให้ได้นะคะ แต่ว่า Dr. Michael ก็ทำมากกว่านั้นนะคะ ก็คือเขาต้องการช่วยให้ทุกๆคนเนี่ยเข้าใจว่าควรที่จะเปิดใจทดลองน้ำคังเก้นดูนะคะ เพราะว่ามันอาจเป็นสิ่งสุดท้ายที่จะช่วยชีวิตคุณก็ได้นะคะ แล้วก็นั่นคือสิ่งที่ Dr. Michael ทำนะคะ ก็ เขาได้เผยแพร่ความรู้นะคะ เกี่ยวกับน้ำคังเก้นใน YouTube นะคะ หากคุณมีคำถามใดๆนะคะ ก็สามารถส่งอีเมลถึง Dr. Michael โดยตรงเลยนะคะ ได้ที่ drmichaelexplains@gmail.com นะคะ หรืออาจจะไปที่เว็บไซต์ของ Dr. Michael นะคะ ที่ www.skywaterinc.net นะคะ ก็ ท้ายนี้ก็ดิฉันเภสัชกรหญิงนิชมนภูรีอนันตศักดิ์นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ HydroVoltage Learning Center นะคะ เป็นที่ที่เราจะให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับน้ำคังเก้นหรือว่าน้ำ Electrolyte Reduced Water นะคะ ถ้าหากมีคุณผู้ชมหรือผู้ฟังผู้ใดนะคะ ที่อยากทดลองน้ำนะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นคนป่วยเอง หรือเรามีญาติเป็นผู้ป่วยหรือมีเพื่อนป่วยนะคะ เราอยากให้เขาทดลองน้ำก็ติดต่อเข้ามาโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรนะคะ 0814004847 นะคะ เราก็ยินดีแจกน้ำฟรี 1 เดือนนะคะ หรือว่าถ้าคุณต้องการเช่าเครื่องไปใช้เองที่บ้าน เราก็มีเครื่องให้เช่านะคะ เป็นเวลา 1 เดือนนะคะ แล้วก็สามารถอีเมลหาเรานะคะที่ contact@hydrovoltage.com นะคะ หรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดข้อมูลที่ www นะคะ hydrovoltage.com นะคะ หรือช่อง YouTube นะคะ HydroVoltage นะคะ ก็วันนี้สวัสดีค่ะ